โอ้เพิ่นได้เฮ็ดงานนั้น บดอุ่นรถบ่ปากถ้าพอทั้งนั้นเนาะ ได้เฮ็ดงานชั้นสูง แต่ว่าก็สูงเลยนะพี่น้อง <laughs> กินตอนนี้ก็มีแห้งตอนนี้แล้วเลย กินมื้ออื่นก็มื้ออื่นบ่ได้มีแห้ง พุทธนายตกใจเบิดเนาะ <laughs> คืออันเฮ็ดไปบ้ายบิ้วไปเลยเนาะอยากร้องมันไม่ร้องเด้ <laughs> เออ อัน บัตรบอลหัวบัตรบัตรบอลหัวสวมนี่จังได๋สิเอาตำแหน่งบ่ได้นี่ ต่างแล้วบ่ บ่ได้ติแจมเลยเนาะ นี้มันจังบัง เนาะแต่ว่าประตูอัน ประตูอันอ้าอีนี่ก็มันจังบังแน่เด้ เออเออ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มาต่ออีกคลิปพี่น้องเลยเนาะเปิดภาพขึ้นมา กะ ยังอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนสาวจ้อยสาวพลเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทาง อ่าบ้านดงหมักยางเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก่อนสิกลับบ้านกลับช่องกะ เดี๋ยวเอาอ่าแนวฝากในต้นเนาะให้ทางสาวจ้อยเพิ่นเนาะไว้ให้ทางเขา ก่อสร้างเพิ่นอ่าเติมพลังซะก่อนพี่น้องเลย จังใดกะ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขู่สู่คนบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าทาง บ้านทางเฮือนเนาะสาวจ้อยสาวผลก็ถือว่ายับมอจอจันเข้ามาแล้วพี่น้องเนาะทางเฮือนสาวจ้อยนี่ถือว่า อ่า เอา เอาเอาจัก อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซะเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เทพื้นโบก แล้วก็ ติดบานประตูเนาะแล้วก็ทาสีก็ถือว่าสำเร็จเนาะเนาะ แต่ว่าก็นี่เป็นได้เป็นได้จะ ว่าถ้าว่า บ่เกินมื้ออื่นเนาะอ่าแล้วแน่นอนพี่น้องเลย เดี๋ยวยังมอเจ้าจันเข้ามาแล้วไปแต่เนาะพี่น้องเนาะหน่อยอ่าสีค่ำสีมืดก่อน อ่า เดี๋ยวเบิ่งโอ้เนาะเอาเปลี่ยนแนวอีกก่อนพี่น้องเลยเนาะเอาแต่เอ็มร้อยให้เพิ่นหลายจักหน่อย อ่าเป็นเบาหวานพี่น้อง <laughs> เพราะว่าหลายคู่หลายคนก็มันนี่เนาะอ่าผู้นั้นก็เอ็มร้อยผู้นี้ก็เอ็มร้อย <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยน อ่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอมกขอบใจเนาะเบิดสุขุสุคนพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาแล้วก็ อ่าขอบมุกขอบใจเนาะทางผู้รักผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยทาง อ่าบ้านทางเฮือนสาวจอยสาวผลเล่า อืมโอ้ย เขียนรถต้นเต้นอีกเลยเนาะทาง ไอ้รถแล้วนี่โอ้ย แต่ว่างานเก็บเพิ่นนะนี่เนาะ ขวดทางนอกนี่ อืม ใช้อันว่าตัวที่ว่าเจ้าสิตัดใช่อันนี้บ่
แม่น
โอ้เด้คือแล้วแหละ
มันยังตัวนี้
โอ้นั่งเถอะนะ โอ้ยเนาะ อย่างท่านนี่สำเร็จนะมื้อนี้เนาะ
แกกิโลจะขาดยังน้อยเดียว
จะบอกว่าไปห้องหมอก็แม่นรถเบิดน้ำมันก่อนนะ แต่ว่าไปด่วนก็แบบปุ้ยจังน้อยเดียวนึงว่าเบิดน้ำมันก่อน อู้ ถ้าพอทั้งนี้เด้รถบ่ได้เบิดน้ำมันบ่ สร้างรถเพิ่นรถเบิดน้ำมันกลางทางแล้ว อ่าแนวตัดบล็อกเพแล้ว กากะหลีจังวะ เออ โอ้เพิ่นได้เฮ็ดงานนั้น บดอุ่นรถบ่ปากถ้าพอทั้งนั้นเนาะ ได้เฮ็ดงานชั้นสูง แต่ว่าก็สูงอีหลีนะพี่น้อง <laughs> บัดบัดโตจ้อๆซำนั้นนี่แม่นเอาปูนโบ้ใส่แม่นพอเลยแม่นบ่พอ หรือ
โอ้ได้บ่คือหลายเนาะ
หรือว่ายังใช้บล็อกอีกบ่ โอ้ตัดต้องแต่ตัดบล็อกแล้วเนาะ
มันหลายตอนโพด
อ่า อ่าเพิ่นเร่งนะเร่งอันอยู่โรงเรียนอีกพี่น้องเอ้ย งานอยู่โรงเรียนก็ยัง ขวางหน้าทะเลอยู่เราอ่ะ อ่าท่อห้องน้ำนี่จักว่าทำบ่อยากพากลางเฮือนท่านก็เอาออกมาข้างพี่เกี้ยวมา ฮะ
เอาไปทางขางเนาะ
เนาะเออ
ใส่คอเนาะ
เอาใส่คอเอาเพราะว่าที่ใดเขาก็สิถมอยู่แล้ว
อืมแม่น้องเจ้าว่า
เอามันก็บ่ได้พามานี่นอนนะ แต่ว่าพ่อสาวจ้อย เนาะเอาสวัสดีสาวจ้อยอ่า อันอันนี้อย่าว่าข่อยว่าซั่นว่าซี่เด้อความคิดเห็นนะนะ
โดย
อ่าจักสิถูกใจหรือว่าผิดใจก็อย่าเนาะคือว่าความคิดเห็นซื่อๆนะ
โดย
ข่อยว่าอันท่อห้องน้ำเจ้านะเอาออกมาข้างที่เจ้าว่าคักจัก เอาออกมาข้างที่นั่นแล้วก็ใช้ใช้คอเอ้าระวังนะสาวจ้อยพวกนี้ เนาะเออ อ่าเอาออกมาข้างสิก็นิ่งแล้วก็ใส่คอว่าอีกทีนะดูว่ายัดมันไหลบ่สะดวกวะ ทีนะ
คือกันแล้ว
ฮะ เออ
ฟังอยู่ได้ครับ
เอานี่เขาก็จะถมอยู่เด้
ว่าทางนอกนี้เพื่อเฮาสิก่ออิหยัง
เออ
อนาคต
เพื่ออนาคตเด้
ตอนนี้เฮาบ่มี
เออยันว่าได้ถมไปไว้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะห้วย ถมปิดแรกก็จบแล้วนี่ แต่ว่า ชื่อจุดมานี่มันก็ง่ายเนาะแต่ว่าก็ได้คุดได้คุดลองลองมานี่มันก็บ่เลิกปานใดดอก อืมแต่ว่านี่คือความคิดเห็นที่ได้เนาะพี่น้องเนาะตรงน้อยสิว่าเจ้ามาออกคำสั่งชั้นซี่บ่แห้งแหละ <laughs> ปลูกเฮือนตามใจผู้อยู่เพิ่นน่ะปลูกอูตามใจผู้นอนว่าซั่น อ่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสาวแตวแล้วก็ตามใจผู้ใหญ่เพิ่นกันแน่เนาะสาวจอยเนาะ อ่า
เนาะ
สรุปแล้วเอาให้เพิ่นเติมบ่ดีบ่มื้อนี้นะ อ่าเติมข้างในแล้ว เอ้ยใครอยู่ใช่ไม่เพิ่นเติมนี่เบี้ยวแล้วก่อนบอกเจ้านี่
เติมอีกก็ได้
เติมอีกก็ได้บ่
เนาะ
นี่เด้เอาเอา อ่าโดยโดยซับเปลี่ยนกันไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าซับเปลี่ยนกันไป
กินเลยปะ
เออเอาเอา เนาะ อ่ากินตอนนี้ก็มีแห้งตอนนี้แล้วเลย กินมื้ออื่นกับมื้ออื่นบ่ได้มีแห้ง พุทธนายตกใจหมดเนาะ <laughs> บาปสาวจ้อยนะมันนี่นะบาปคักบาปแน่เลย โอ้จวดเล่าพ่อมา
เฮ็ดได้เฮ็ดได้มา
โยกเราย่างเข้ามาไปจวดแล้วนะ ที่นี่ก็เท่าพ่อเฮ็ดอันยอกขึ้นนี่กะ โอ้ห้องน้ำพุ่นนี่ขายได้แล้วบาทนี่เนาะ อนุญาตบาทนี่
อ่างกับเปิง
เข้าซื่อๆได้บ่ให้อันอื่นให้อีกเลยเด้อ
โอ้ บ่ เนาะ สาธิตก่อน
เอาเอาเอา ขอบใจด้วย
โอ้เนาะ ประมาณประมาณเมตรหนึ่งนะเนาะพ่อเนาะกว้างๆเมตรเมตรเท่าไหร่ก่อนนี่
แม่นห้าสิบบ่
เมตรห้าสิบ อู้นี่ก็บ่กว้างเลยก็ได้
โอ้ยปานใดบ่
อยู่ไทยยังครับอ่าอยู่ห้องอยู่ห้องแถวนะ
อืม
อ่าเฮ็ดเรียนเฮ็ดอำหอมเนาะสาวจ้อย อ่า
สำนีจังได้ สามหง
โอ้ยพูดแล้วสาวจ้อยลมกระทังนะ ลมกระทังกับลมตัวคนละพอ
ตกคน
อ่าลมตัวคนละพอเนาะ <laughs> ลมตัวคนละพอเพิ่นว่าเนาะ อ่า จังได๋ทางนี้เพิ่นบ่ได้ให้ลองได้เพิ่นว่าสาวจ้อยเอ้ยเนาะ อ่าอ่าคืออันเฮ็ดไปบ้ายบิ้วไปเลยเนาะอยากลองผมไม่ลองเด้ <laughs> เออ อัน บัตรบอลหัวบัตรบัตรบอลหัวสวมนี่จังได๋สิเอาตำแหน่งบ่ได้นี่ ต่างหรือบ่ บ่ได้ติแจมเลยเนาะ นี่มันจังบัง เนาะแต่ว่าประตูอัน ประตูอันอ้าอีนี่ก็มันจังบังแน่เด้ เออเออ คิดไว้ก่อนเลยนะพี่น้องเนาะ ยันราเนี่ยลูกแห่งดื้อครับเนาะบลึมบลึมบลึมเลยโอ้ยเอาเลยเนาะบาดนี้พี่ท่าน <laughs> ของช่างรถนะเรียบร้อยของช่างรถนะยอมแพ้แล้วเราอ่ะ อยู่ว่าขาดตัวใดตัวหนึ่งไปใน การก่อการสร้างจะล่าช้าแล้วนะ ยากดอกบัดพูดอันน่ะ เทพื้นนี่ให้ชาวจ้อยแล้วเทชอย โอ้แต่ว่าที่แน่ๆนี่สีนี่มีแล้วเนาะสาวจ้อยนี่เนาะ อืมทางทางกันว่า ทางสาวมุก เนาะทางสาวมุกดาวัน ทางสาวมุกดาพี่น้องเนาะ เพิ่มอันให้เพิ่มอีกเลยสาวมุกดาวันไม่ใช่ <laughs> อ่า ต่อทางนี้ทางนั้นอย่าลืมอย่าลืมเด็ดขาดได้เด้อ ตัวสั่งกระสีนะ เอาให้เพิ่นจิกให้ได้เด้อ
หน่อย
ยันว่าแล้วแล้วแล้วไปเฮ็ดลืมเลยโดดห้วยบาดมันหัวบ่เฮงเจ้าเจ้าจะได้ขึ้นไปอีก
หน่อย
อ่า หัวหัวงานเข้าแล้วทีนี้ว่าซั่น อ่าผู้ใดจะไปเขียนไปขีดอย่างใช่ล่ะฮะ บ่แม่นเพิ่นบอกหวยเด็ดแล้วบ่
บ่
ฮะ
เป็นขีดเป็นแขก
บ่ <laughs> บอกเฮายังเหลือเท่านี้บาทนี่พี่น้องเนาะยังเหลือจะก้อนนี่เบิ่ง นับดูเท่าจ้อยนี่
เจ็ดสิบคู่
เจ็ดสิบคู่ เออ เจ็ดสิบคู่เนาะ อ่า อ๋อ จังไดบัดเอาแว่นมาได้ใช้บัดนี่ใช่
เดี๋ยวเอาของสางมาใส่
เห็น จังไดมันมันบ่ได้ตกบ่ ผลผลไม่อยากตกบ่
มืดอยู่
มืดอยู่บ่ อ๋อโธ่เนาะ
มืด
จักว่า อาศัยเข้าไปนี่บ่เหลื่อมตาจักขับรถเนาะสาวจ้อย นี่เฮานี่เด้อ อ่าเจ็ดห่านนี่โอ้ยหมอเจาะเลย เด็ก อ่าเอาแนวเครื่องขายมาอ้างเด็กน้อยนะ
เลย
อ่าคนแรกที่ชื่อก็คอยคือเห็นแล้ว ลูกชายนะ ลูกชายนะคนแรกที่ชื่อก็ได้ อ่าเห็นอยู่
หยอกตลอดแล้ว
มันจอบตลอดเลยท่าน <laughs> พอแล้วกับมื้อนี้ยังยังบ่ได้ยินเสียงห้องเสียงไห้เพิ่นอยู่เลยมื้อนี้เนาะ
ประตูมันปกติ
เออถือเออถือว่าผ่านได้มื้อนี้แต่เก่าว้ายยั่วแต่ว่าจะเป็นแต่เก่า นี่ว่าใครแน่ บ่ได้ยินเสียงห้องเสียงไห้ได้ กะกำแพงนี่ถือว่าเพิ่นพังกันสายไฟเรียบร้อยแล้วบ่เจ้าจ้อย
หน่อย
เออบ่ตากับบริษัทสังเกตลำเบิ่งใกล้ๆอีกเทื่อได้ ใช้ใช้ใช้อีกเงินหนึงเพิ่นไว้ใช้ใช่ เพราะว่าเพราะว่าอันสำคัญเกะดอกไฟใช่กับแม่นนี่นะเนาะใช่ใช่โอ้สายไฟอีกเงินหนึ่งอยู่นี่โอ้เพิ่นฝังโทรไว้ชื่อเออแล้วไปแล้วสอดสายไฟเข้าตามนี่โอ้อ่าเป็นลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเอ้าเอามันเข้าไข่ได้สาวจ้อยไปเบิ่งไปไปเบิ่งไปเจ้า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 ถ้วยไหมมีไข่หรือบ่มีไข่
บ่มีใคร
บ่มีไข่แต่เขาว่ามีไข่
ลองเบิ่ง
เอาหยุดจะว่าจะว่าคือมีไข่เจ้าสิเอาหยังให้ข่อย
บ่มี
บ่มี
แล้ว
ไปซะ
บ่ตาสิเอาจัง
ข่อยบ่มีคือกัน
อ่า
แต่ว่ามีข่อยว่าใช่มันสิกระตากบ่
ลองเบิ่งนำกัน
เฮ็ดนานโอ้มันหลักมีอยู่สองหน่วย
โอ้ยอือสองหน่วย
โอ้เจ้าเจ้าเจ้ากับบริหูบ่เถอะจอยนี่สรุปแล้วไก่ไผ
ขนมคน
ฮะไก่ชาวโพดบ่อย่าบอกแล้วเด้ออย่าบอกแล้วเด้อเดี๋ยวค่อยเสียมาถามเราเนาะเออโอ้บ่ได้สิให้เราเอาอันอันนะ
ยันแต่มาเอาหัวปอน
เอออันนี้จังสิบอกเรานะแบบว่าแต่เขาจับตอนนี้มันก็บ่ไข่แล้วบัดนี้ว่ามันไข่ใหม่ใช่นะไข่นี่นอกจากว่ามันสิพักพู้แต่เขาไปจับไปง่ายมันโตนคือเก่าอ่าโอ้เนาะคนอยู่ในนี่ก็มาไข่เฉยเนาะโปดโพเลยนั่งอยู่ไปสิพี่น้องมันไข่ออกได้จากไหนวะ
นั่งคู่มือ
เออเออเขื่อนกับอยู่ต้นพร้าวเนาะสาวจอยเนาะ
อืม
อยู่ต้นพร้าวก็มีไข่นะพี่น้องโอ้จักว่าแถวตูบเจ้านี่จักว่ามันรักไข่ใช่อันหลายอันอยู่จักหลายบอลจัก
บ่มีซองเบิ่งอยู่
จองอยู่บ่
ซองอยู่ยันปวกขึ้นเตียง
ยันว่านี่แน่ มันปวกขึ้นเตียงอาจารย์อ่ามื้อหน้าสิซื้อมีมาต้มมาใส่อันละกระเพาะบงสาวจอยก็จะเว้าเลยแห้งยากก้อนหมูเนาะสาวจอยพอต้มเลยติสาวจอยนี่
กินไรเทื่อแล้ว
โอ้ย
สิเบิดนำแล้ว
สิเบิดเลยโอ้กินจนสิเบิดแล้วเพิ่นว่าเบิ่งกะคักได้พี่น้องเนาะบ่ได้แม่นผักหอมได้นี่มีต้นนี่น้ำพอบนี่
มีแต่เลือกเอาเลย
หืม
เอาบ่
บ่ค่อยเว้าหยอกที่ดอกเนาะเรื่องผักเรื่องหญ้านี่บ่แม่นว่าเว้าดอกเนาะอ่าในเฮือนบ่บ่เคยขาดได้พี่น้องเนาะอยู่บ้านพีนนี่ถือว่าอันดับหนึ่งเรื่องปลูกผักเกือบจากทุกเฮือน
อืมมีผักในดี
อ่าเอาแบบว่าเฮาก็บ่บ่บ่พอได้ซื้อนะ
อืม
อ่าแต่หมักพริกนี่แต่หมักพริกเรือมาเตลนี่อย่าขาดอยู่อย่าขาดเดี๋ยวปลูกแต่มันบ่ค่อยอยากเป็นกับน้ำผลนี่ก็ใครแน่น้ำแรกนี่มันบ่ค่อยอยากออกหมากเนาะ
มี
อ่าแต่ว่าชาวพลบัดปลูกหมักแตงนี่เป็นหมากไว้ดิชาวพลชาวพลเพิ่นเป็นไว้
พันยาวแล้วเรายังบ่ทันปลูก
เด้ของเจ้าก็
ถั่ว
เออหมักพริกเนาะนี่เนาะ อืม
ปลูกมะถั่ว
แต่ว่าเสียที่แต่ว่าเจ้าเผาถ่านบ่เป็นสาวจอย ไม่ตัวใดมันใหญ่เป็นอยู่บ่
เป็น
เออแต่ว่าเพียงแต่บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ
บ่มีพื้นที่นะ
เฮ็ดนี่มันควันเนาะ
อืม
แต่ว่าแบบที่บัดดินเพิ่นเนาะ
อืม
บ่กล้าเฮ็ด เตาโอบนะตัวโอบเอานะเจ้าจะเฮ็ดเป็นบ่
ตัวนั้นบ่เป็น
ตัวตัวตัวนั้นบ่เป็นแต่ว่าตัวถมดินเฮ็ดแบบคุณครูเอานี่เป็น
ยาวๆนี่เป็น
เออตัวโอบเอานี่ง่ายนะ
เฮ็ดเทื่อใดฝนตกใส่
อ่า เออเอาก็เฮ็ดยามบ่ฝนตกอีกแล้ว
เอาเฮ็ดยามฝน
นี่เฮ็ดบ่นูนๆนี่โอเคแล้ว
มันลุเลยมันหยอดยาก
นะมันยอดยาก
แม่น
กะแม่นอยู่เจ้าเป็นผู้หญิงเนาะอ่ามันก็ลำบากแน่พี่น้องเนาะ อ่าความสำหรับบาต้าก็ว่าโอเค สำหรับบาต้าโอเคอยู่เนาะอันเตาตัวที่โพตัวโอบอันนี้ ครับอยู่ บัดด้านหลังนี่นี่แม่น อ่าเต็มไปแล้วเนาะ อืม คือพี่น้องเลย นี่ผักประกาศชอบเจ้าบ่มีบ่
มันบ่เกิด
เออหมอประกาศชอบแล้วคักเนาะเป็นดอกหนึ่งหนึ่งโอ้ยหนึ่งดอกหนึ่งยังคัก
อืมประกาศตอนนั้นบ่มี
โอ้
หวานจะในสลัดสามถุงแล้วบ่เห็นเกิดพอเลย
เออบ่เห็นเกิดพอนายเลย
อืม
อืมอืมอืม เพื่อ
เป็นคันชมแล้ว
การชมเลยเป็นนะบ่
เนาะ ยังอยู่
โอ้ยเนาะ อยากชิมก้อนหมูตลอดเนาะว่าอย่างก็ได้
ชิมก่อนบ่
เออเบิดก้อนหมู
หมดกันบ่
เอาโลชื่อได้พี่น้องพี่น้องเนาะอ่าว่าวสิได้ยามให้ชิมมะลีก็ชิมมะลี ว่าวหยอกเกมมะลีได้บ่ตา <laughs> ผู้ดีแล้วอ่ามื้ออื่นไอ้เตียงเราก็มาเป็นผู้ดี
เหนื่อย
อืมเอาให้เพิ่นชิมแล้วแหละเนาะ แต่ว่าเรื่องไกลๆเจ้าจะพาบอกสาวผลเด้อ
เหนื่อย
ค่อยๆสิเสื้อไฟแล้ว <laughs> ค่อยสิเสื้อไฟแล้วติ <laughs> มาโลดเอาใส่ไปซั่น บักอ่าสีแข้งเอาไปกินบ่แห้งเนาะ <laughs> แมลงติ
ยันบ่แรง เที่ยวอยู่
เมื่อคืนนี้เนาะสาวฝนเราฝันเห็น คนเสียชีวิตแล้ว พี่น้องเราเนาะสาวจอยว่าถ้าฝันนั้นนี่ดีบ่สาวจอยว่า
แล้วแต่เฮาคิด
ได้ทางคิดเนาะทางคิดดีนี่ก็ดีมันบ่
แม่น
เออดีแล้วฉัน ดี
ดี
เอาดีเนาะ คือได้ดีแล้วแล้ว
ถ้าเราฟันแล้วตื่นมาแล้วเราบอกโลดว่าฟันหายกลายเป็นดีก็
โอ้ดีโลดแม่นบ่
แม่น
โอ้จื้อไว้ฉันพี่น้องเนาะ
ถ้าเราฟันดีก็สิดีอะลี
สิดีดีเนาะโอ้ว่าให้ความฝันเป็นจริงเด้อเนาะอ่าถ้าว่าฝันดีนะเนาะแต่ก็ให้มีเงินมีทองเด้อเนาะจะฝันได้เงินกันนะนี่นะ ได้รถแม่นบ่ ถ้าจ้อยได้จะฝันนั้น
บ่
บ่ได้ฝันปล่อยฝันได้เอี้ยงสองตัวเมื่อคืน ลีได้ขอยบ่ตัวได้ข่อย เจ้าว่ามันเจ้าว่ามันยังได้นกเอี้ยงสองตัวมัดแข้งมัน
นกบ่มัดแข้งบ่
นกแหละ เอ้ยมัดแข้งแหละ
มัดแข้งนี่ดี
ดีป่ะเออมัดไว้แล้วยังหลุดเนาะ เพราะ <laughs> ฉะนั้นบินปุ๊บเนาะ
คนที่บ่ดีหัน แมว
เนาะ
หมา
เออจำพันในแม่มาบุรี
แล้วก็นก
นกเอ้า ก็กับพันที่นกคือกัน
คันเฮาฟันในความฝันเฮาตีหันบ่เป็นหยัง
อืม เถียงเอาแพ่นบ่
แม่น
โอ้เนาะเรียบร้อยค่ะ <laughs> ค่อยสอยลงมาแต่สายไฟเห็ด เยี่ยงสองตัว
ถ้าเป็นเฮาถ้าเฮาฝันเห็นงู หรือว่าเกิบ เฮาสิได้เจอเนื้อคู่
อืม หน่อยเอาไปมาจากว่าเป็นโมดูพร้อมจักสจอย
บ่
บ่
เฮาฝันแล้วเฮาสังเกตเบิ่ง
เนาะ เออได้แม่นอีหลีแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าช่วงนี้บ่พาฝันเหตุก็ยาได้อจะงูนะเด้อ
เฮาบ่อยากฝัน <laughs> อยากใช้ชีวิตธรรมดา
เออบ่อยากฝัน โอ้ ไอ้แค่ชีวิตธรรมดาเอาเอาแล้วก็มาแล้วพี่น้องพูน
แม่น
โอ้ยางคนตรวจตรวจแล้วพู วีบเนาะบ่ชนนะมื้อนี้เนาะโอ้แปลกเว้ยมื้อนี้
แม่น
บ่ชนใจแม่เว้ยโอ้ยเนาะ
ปิดประตู
ตีประตูเนาะ
ประตูไปใส่ไหน้ำ
อืม
ตอนเช้าตอนแลงเพิ่นสินำ
อืมอืมอืมเอาผู้ดีเด้อจะพวมลูกบ่มานี่เจ้าก็เฝ้าหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำซะ
อือหนึ่งแล้ว
ฮะหนึ่งแล้วโอ้ยอหลีซะมื้อนี้เนาะเอาเอา
หนึ่งแต่ สิบเอ็ดโมง แต่เช้านั้น พอหนึ่งเขาบ่ ม่วนแน่
อื
คือสิแม่นเพิ่นหนาว
ม อืมเบิ่นหนาวติอ่าอ่าอ่า เอาจันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่านะที่เวลาก็ยาวไปแล้วนี่เนาะก็พุ่นละจังใดก็ อ่ามีแต่ว่ามื้ออื่นเนาะถ้าว่านี่ก็สิขึ้นมาใหม่พี่น้องเนาะบางที่ก็อาจจะ บ่ได้ขึ้นมาเพราะว่ามีเวียกอยู่มื้ออื่นนี่ เอาจังใดก็ ถ้าบ่ได้ขึ้นมาก็สิเบิ่งในคลิปเอาแหละเนาะ
แม่น
เอาสบายดีสาวจ้อย
เออ
เนาะโดย ปอมื้อนี้บ่ได้ซ้ำครับมื้อนี้เนาะ โอ้ บ่ได้ซ้ำครับมื้อนี้ เอาเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ คือจะได้ขอตัวจบคลิปกันเด้อเนาะน้องสงสัยเพิ่นก็ไหว้ปูนแล้วบาดนี้โอ้ย <laughs> เอาพี่น้องเนาะก็ขอขอบมุกขอบใจละลายที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวเข้ามาสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย